ราศีมังกร ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมังกรในเดือนพฤศจิกายน ปี 2567 ราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีมังกรเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ช่วงก่อนวันที่ 9 พฤศจิกายน ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนปุตตะและดาวเจ้าเรือนการงาน ก็ยังโคจรโยกหลังลัคนาอยู่ในภพราภะ ก็แปลว่าช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ ชาวราศีมังกร คุณจะยังมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานการพูดการเจรจาการค้าขาย ก็ยังคงเป็นไปได้ด้วยดีแต่ดาวพุธนะคะก็ยังโคจรอยู่ในราศีพิจิกนะคะ โคจรร่วมกับดาวพระเกตในภพราภะ และตรงนี้นะคะ ดวงดาวก็ยังหนุนส่งนะคะ ให้คุณมีลาภมีผลจากแดนไกล หรือว่าคนทางไกลนะคะ จะมีเข้ามาส่วนช่วยเหลือคุณ หลายคนนะคะก็จะเป็นจังหวะในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จจะมีเครดิตที่ดี หรือว่าจะได้รับการยกย่องจากผู้คน พอวันที่ 9 พฤศจิกายนนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานจะย้ายเข้าสู่ราศีธนูในภพวินาศ มีมาตรฐานนะคะทางดวงดาวเป็นมหาจักร ก็แปลว่าพอหลังวันที่ 9 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลานะคะที่ภาระการงานของชาวราศีมังกรจะมีเข้ามานะคะค่อนข้างมากหลายคนนะคะอาจจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณนะคะจะต้องสู้จะต้องลุย เพื่อที่จะได้รับผลสำเร็จที่มากมายในช่วงเดือนธันวาคม ดาวศุกร์โคจรเป็นภพวินาศนะคะ ก็แปลว่าตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนนี้ ชาวราศีมังกรคุณจะต้องเน้นการทำงานอยู่เบื้องหลังนะคะ พยายามไม่ออกหน้านะคะ ถึงจะดีที่สุด และวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนมรณะ ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะ ในภพราภะ ก็แปลว่าชาวราศีมังกรนะคะ คุณมีเกณฑ์จะมีความโชคดี เกี่ยวกับในเรื่องของมรดกก็ได้ หรืออาจจะได้เงินได้โชคจากความเสียหายแต่อย่างไรก็ตามนะคะ พอหลังวันที่ 18 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณนะคะ จะกลับมาเดินหน้าได้อีกครั้งในภพการเงิน ก็ถือว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนนะคะของชาวราศีมังกร ใครนะคะที่ไม่เคยมีทรัพย์สินเป็นของตัวเองหรือว่ามีเงินในบัญชีอยู่น้อย เมื่อดาวเสาร์นะคะ โคจรเดินหน้าได้นะคะ ก็แปลว่าหลังจากนี้นะคะ เงินทองผลประโยชน์ของคุณนะคะ จะค่อยๆเพิ่มเข้ามามากขึ้น เพราะว่าเมื่อดาวเสาร์โคจรอยู่ในภพการเงินนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เจ้าชะตา จะมีความมุ่งมั่นในการแสวงหาทรัพย์สิน เรียกได้ว่าคุณจะโฟกัสนะคะ แต่ในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์มากขึ้น ที่สำคัญนะคะ ดาวการเงินของคุณนะคะ ก็คือดาวพระราหู ก็ยังโคจรโยกหน้าลัคนาราศีเกิดนะคะ เป็นตำแหน่งที่ดาวการเงินจะให้คุณกับดวงชะตา ดังนั้นนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ถึงเวลานะคะที่ชาวราศีมังกรคุณจะต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะคะสำหรับการที่จะหาเงินหาทองนะคะ เข้ามาสู่ตัวหากคุณมีไอเดียดีๆนะคะ อะไรก็จงเริ่มต้นลงมือทำได้แล้ว เพราะว่าอะไรที่เคยล่าช้านะคะ พอดาวเสาร์กลับมาเดินหน้าได้ก็แปลว่า คุณจะมีผลสำเร็จเกิดขึ้น ดังนั้นนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เริ่มต้นเดินหน้ารับทรัพย์กันแล้วนะคะ มาดูในด้านการงานกันนะคะ ก่อนวันที่ 9 พฤศจิกายนนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานก็ยังโคจรอยู่ในภพลาภะก็จะเป็นช่วงเวลาที่การงานของคุณนะคะ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คนที่ทำงานประจำนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่การงานจะราบรื่น จะมีคนนะคะเข้ามาคอยช่วยเหลือคุณ ส่วนคนค้าขายคนทำธุรกิจนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ลูกค้าจะค่อนข้างมาก แต่พอหลังวันที่ 9 พฤศจิกายนนะคะ ดาวการงานของคุณนะคะ จะย้ายเข้าสู่ราศีธนูในภพวินาศก็แปลว่า ชาวราศีมังกรนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังคุณจะต้องระวังความผิดพลาดเสียหายที่อาจเกิดขึ้น และดาวศุกร์เมื่อโคจรเป็นมหาจักรก็แปลว่า การงานที่คุณทำนะคะ จะหนักแล้วก็จะเหนื่อยมากกว่าเดิม แต่ถ้าหากมองในมุมที่ดีนะคะ วินาศหมายถึงทางไกลหมายถึงต่างประเทศ ก็แปลว่าหลายคนคุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกล หรือว่าจะได้ไปต่างประเทศเพราะหน้าที่การงานก็ได้หรือหากใครที่คุณค้าขายออนไลน์ก็ถือว่าคุณจะค้าขายดีมากเป็นพิเศษ มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ ก็ยังคงมีลาภมีผลนะคะ มีการเงินที่ดีไปตลอดทั้งเดือน เพราะว่าดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณจะกลับมาโคจรเนินหน้าได้อีกครั้งตรงนี้ก็จะทำให้เจ้าชะตาจะมีความมุ่งมั่นในการหาเงินหาทอง ก็ขอให้ชาวราศีมังกรลงมือทำไปนะคะ แล้วผลประโยชน์รายได้จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวคุณ แต่ช่วงนี้คุณอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายไปกับบุตรบริวารมากสักหน่อยนะคะ ในเรื่องของโชคลาภของชาวราศีมังกรก็ถือว่าคุณจะดวงดีกว่าใครนะคะ เพราะว่าคุณมีดาวอังคารดาวโชคลาภเล็งลัคนาราศีเกิด ส่วนในภพราพะคุณเองก็ยังมีดาวพระเกตนะคะ ดาวบุญดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุนอยู่ ก็ส่งผลให้เจ้าชะตาจะสมหวังจะมีความสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่คุณมุ่งมั่นและก็ตั้งใจ มาดูในด้านความรักของชาวลัคนาราศีมังกร ดาวศุกร์ดาวตัวแทนความรักโคจรอยู่ในภพวินาศ ก็แปลว่าหลายคู่ก็มีเกณฑ์จะประสบปัญหาเกี่ยวกับรักซ้อน หรือว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับมือที่3เข้ามาก็ได้ บางคู่ช่วงนี้คนรักของคุณนะคะ อาจจะมีความลับกับคุณ อาจจะส่งผลให้เกิดความระแวงสงสัยได้ ส่วนคนที่ยังโสดหากยังไม่มีใครในช่วงนี้ก็ขอให้คุณไม่ต้องรีบรักใครชอบใครนะคะ จะดีกว่าเพราะว่าอาจจะเจอกับคนที่ไม่จริงใจก็ได้ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกร ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์จะกด Super Thanks สนับสนุนช่องก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่ง